ถือดีๆ ไม่มีคนอ่านกลับหัวกลับหางมันซะเลย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเมธาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะคะ สวัสดีเจ้าวันนี้ก็กลับมาป้ากับเมธาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะเจ้า วันนี้มาแปลกนะคะ กลับหัวกลับหางนะคะ ถือดีๆโลกไม่จำค่ะ <laughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอกลับหัวก่อนนะคะ กลับไปเป็นปกติก่อนเลือดลงหัวแล้วค่ะ เวียนหัวละ ทีนี้เราก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ แต่ว่าป้ายก็ยังจะไม่ปกตินะคะ เพราะว่า ถือดีๆ ไม่มีคนอ่านนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากจะอ่าน ต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ดิฉันมีไว้ให้ท่านอ่านแบบปกตินะคะ ไปหาดูได้ ทั้งหมดนี้ก็คือของสมนาคุณนะคะ ที่ท่านจะได้รับเมื่อท่านสนใจอยากจะซื้อบ้านนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อน ดิฉันมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เรื่องราคาตารางเมตร ตารางวา สถานที่ใกล้เคียง รายละเอียดเหล่านี้ดิฉันเปิดเผยทั้งหมดนะคะ ไว้ในเว็บไซต์แล้ว เดี๋ยวดิฉันจะให้ลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมถามมาได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็ได้นะคะ ให้ดู นิดนึงแค่นี้ละค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ